ชอบผู้หญิงตลก อารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้ว happy อยู่ใกล้ๆแล้วแบบทำให้เรายิ้มได้อะไรแค่นั้นนะครับแล้วเอาจริงคือชอบผู้หญิงที่แบบอารมณ์ดีชอบผู้หญิงอารมณ์ดีชอบผู้หญิงแบบที่อยู่ด้วยแล้วแบบเราไม่ต้องเครียด
หนูไม่มีสเปคจริงๆพี่หนุ่ม ไม่มีเลยว่าตรงหน้าตาผิวพรรณส่วนสูงอะไรยังไงเท่าไหร่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสักนิดเดียว
แต่ถ้าเกิดพูดถึงสิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ยจากคนรักเราอยากได้คนดี
คนดีเท่านั้นที่ครองใจใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้
สเปคของผู้ชายใบเฟิร์นเป็นไงครับที่อยากรู้อยากรู้
ไม่เคยมีสเปคเรื่องหน้าตาเลยจริงๆรูปร่าง
ชอบคนดี
อยากให้เป็นคนนิสัยดีสบายๆมีเจตนาที่ดีกับคนอื่นคนรอบตัวไม่จำเป็นต้องแบบกับเราหรือกับใครอะไรเงี้ยเป็นคนรักคนรอบข้างหวังดีกับทุกคนรอบตัวอะไรแค่นี้
นิสัยดีของใบเฟิร์นคือยังไง
เขา
ข้างหลัง
เป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดใช่
คนรอบตัวเรา
มันเยอะไปหมดเลยครับแต่มันก็ชอบก็มันก็คือชอบนะครับในโดยรวมก็คือผมชอบเขาครับแบบไม่รู้ด้วยเหตุผลไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบคือเขาเป็นคนที่ ห่วงความรู้สึกทุกคนยกเว้นความรู้สึกของตัวเองอาจจะมองข้ามไปอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาช่วยดูแลเขาเอง